สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับสาวภูพานคือเก่านะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องสาวภูพานนะคะ เอาค่ะพี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวภูพานนะคะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสามนะคะ พี่น้องคะ ก็เป็นวันพฤหัสเนาะค่ะ กะแนวทางของมิสเตอร์บอลปล่อยมาแล้วเด้อค่ะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมาเข้าที่สามตัวเนาะค่ะพี่น้อง กะ ใบเพิ่นปล่อยมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องสาวผู้พานก็เห็นแล้วกะฝ้าวเอามาฝากพี่น้องทางช่องของเฮานะคะ กะก่อนอื่นจะไปเบิ่งแนวทางกะ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจอยากบูชาผ้ายันไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เนาะค่ะ เอาไปหนุนดวงเสริมดวงเสริมโชคลาภนะคะซื้อหวยบ่ถูก บ่มีโชคบ่มีดวงเอาไปบูชาค่ะพี่น้องคะค้าขาย การงานนะคะพี่น้องเอาไปมูกันค่ะ สนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ มาสอบถามสาวภูพานได้ค่ะ ในคลิปนี้กะคือจังสาวภูพานเว้าเนาะค่ะพี่น้อง กะมีแนวทางของแอสมิสเตอร์บอลเนาะค่ะเพิ่นกะ ในงวดที่ผ่านมาให้เข้าที่สามตัวเนาะค่ะสามตัวสองตัวนะคะ กะ ได้มาแล้วค่ะพี่น้อง ในงวดวันที่หนึ่งมีนา หกหกเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจังไปเบิ่งแนวทางนำกันนะคะกะก่อนอื่นกะขอ พูดคุยกับพี่น้องจักเล็กจักหน่อยเนาะค่ะ กะขอแจ้งแนวทางที่พี่น้องกำลังรออยู่นะคะ เลขใบแดง กะจะได้ก้อนหวยออกกับประมาณ มือสองมือเนาะค่ะ พี่น้องก็กดติดตามไว้นะคะ แล้วก็เลขผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ท่านใดที่รอเลขวิ่งตัวเดียวเนาะคือตามที่ผ่านมาเนาะค่ะ ได้ก้อนหวยออกประมาณ สองสามมือคือกันเนาะค่ะ ส่วนเลข เอฟ ซี ใจบุญนะคะ เพิ่นก็ยังบ่ได้ ให้สาวภูพานมาเนาะค่ะ ถ้าได้มาแล้วสาวภูพานก็จะเฝ้าเอามาลงให้พี่น้องนะคะ เอาพี่น้องเฮาไปเบิ่งแนวทางของมิสเตอร์บอลกันค่ะว่าในงวดนี้เพิ่นได้มาจังใด แล้วก็จะไปเบิ่งงวดก่อนนะคะ ว่าเพิ่นให้เขาที่โตใดเนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นใบงวดวันที่สิบหกกุมภาที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องคะ ก็เพิ่นให้เน้นพร้อมนะคะที่สี่หนึ่งเจ็ด เด่นเจ็ดเน้นหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องก็ปรากฏว่า ไปตรงกับรัฐบาลไทยสี่หนึ่งเจ็ดกะสามตัวแตกเลยเนาะค่ะพี่น้อง สองตัวก็ให้เข่าที่หนึ่งเจ็ดตัวเน้นนะคะ เพิ่นจะมีเน้นอยู่หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนสามตัวบนงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เน้นที่สี่หนึ่งเจ็ดกับสี่สองเจ็ดเนาะค่ะ นี่ก็เป็นผลงานของแอดมิสเตอร์บอลเนาะค่ะพี่น้อง กะสาวภูพานก็ขอขอบคุณที่เพิ่นแบ่งปันแนวทางมานะคะได้เอามาสู่พี่น้องทางช่องของสาวภูพานเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องได้เบิ่งในคลิปของงวดวันที่สิบหกก็จะเห็นอยู่นะคะ สาวภูพานก็ได้เอาลงอยู่เนาะค่ะพี่น้องคะ กะสาวภูพานก็เว้าคือเก่าเนาะค่ะ ทุกแนวทางมีข่าวมีหลุดกะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้อง เอาพี่น้องเราไปเบิ่งงวดวันที่หนึ่งมีนากันเนาะค่ะ รัฐบาลไทยหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะ เพิ่นให้มา สี่สองเจ็ด ห้าสองเจ็ด สี่สองแปด ห้าสองแปด ชุดสามตัวเพิ่นเน้นที่ห้าสองเจ็ด ห้าสองแปด ห้าสองแปดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ชุดสองตัวเด่นสองเพิ่นให้มาที่สองหก สองเจ็ด สองแปด รอง ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ศูนย์หก หนึ่งหก เนาะค่ะพี่น้อง สองตัวเพิ่นเน้นที่สองเจ็ด สองแปด เอาพี่น้องขันมักขันชอบจังใดก็เอาไปพิจารณากันนะคะ เพิ่นลงให้วันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์หกหกเนาะค่ะ ถ้าพี่น้องมักชอบจังใดก็ เอาไปพิจารณากันค่ะ เพิ่นเน้นสามตัวบนห้าสองเจ็ด ห้าสองแปดพี่น้อง ส่วนสองตัวเพิ่นเน้นที่สองเจ็ด สองแปดนะคะ กะงวดที่ผ่านมาเข่าที่ตัวเน้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ถ้ามักถ้าชอบตาม แนวทางของแอดมิสเตอร์บอลกับพี่น้องก็เอาไปพิจารณากันเบิ่งนะคะ หรือว่าเอาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นเนาะค่ะพี่น้อง เฮากลับมารอเบิ่งไปนำกันนะคะ ว่างวดหนึ่งมีนาหกหก แนวทางของแอดมิสเตอร์บอลจะเข้าบอเนาะค่ะพี่น้อง ถ้ามักถ้าชอบกะ เอาไปพิจารณากันค่ะพี่น้อง ก็จะมีตัวเน้น อย่างละสองชุดเนาะค่ะบนล่างนะคะ อ๋อเพิ่น เพิ่นบ่ได้เขียนว่าบนหรือล่างเนาะค่ะพี่น้องก็คือติดกันไว้เลยค่ะทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ ในงวดวันที่หนึ่งมีนาสามตัวบนห้าสองเจ็ด ห้าสองแปด สองตัวเพิ่นเด่นสองเจ็ดสองแปดพี่น้องก็ติดบนล่างเด้อค่ะ เอาค่ะกะมาถึงท้ายคลิปนี้สาวภูพานก็ขอ อวยพรให้พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้นะคะมีโชคมีลาภกับแนวทางมิสเตอร์บอลอีกเนาะค่ะพี่น้อง บ่ว่าจะซื้อตัวใดก็ขอให้พี่น้องถูก เฮงๆรวยๆหมานๆไปนำกันนะคะ กะก่อนจะจบคลิปสาวภูพานก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งเก่าทั้งใหม่เนาะค่ะ ที่เมตตาสาวภูพานที่เขามากดติดตามมาพูดคุยมาคอมเมนต์นะคะ มาพูดคุยให้กำลังใจกับช่องน้องใหม่เนาะค่ะพี่น้อง กะคือจังสาวภูพานว่าล่ะค่ะกะมาเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะค่ะ ถ้าท่านใดที่บ่มักแนวทางบ่ชอบตัวเลขที่สาวภูพานเอามาแบ่งปันกับเขามา เบิ่งเพื่อความบันเทิงเนาะค่ะพี่น้อง สาวภูพานก็ขอขอบพระคุณที่พี่น้องให้ความเมตตากับ สาวภูพานเนาะค่ะกับ ช่องน้องใหม่เนาะค่ะพี่น้องกะ ท่านใดที่ชอบกะกดติดตามกดกระดิ่งไว้ค่ะจะได้บ่พลาดแนวทางจากทางช่องนะคะ กะมาพูดคุยกันเนาะค่ะพี่น้องคะ กะอย่าว่ากันเนาะค่ะแนวทางกะมีเข้ามีหลุดถ้ามันบ่เข้ากะเฮากะเบิ่งเพื่อความบันเทิง เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง เก็บตัวเลขไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นนะคะ กะสาวภูพานกะบ่ได้ให้ซื้อหมดทุกโตเนาะค่ะพี่น้องกะ ถ้าเฮามักเฮาชอบตัวเลขตัวใดก็จังเอาไปพิจารณาเนาะพี่น้อง กะสาวภูพานเอามาให้เบิ่งนี่ก็บ่ได้ซื้อหมดทุกโตนะคะ พี่น้องก็เลือกซื้อกันเอา ว่าเฮามักเฮาชอบตัวใด ในในงวดนี้มันมาทิศทางใดเนาะค่ะ เอามาวิเคราะห์ช่วยกันเนาะค่ะพี่น้อง เอาค่ะกะท้ายคลิปนี้สาวภูพานก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งใหม่ทั้งเก่าเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ